นางรำกว่า สามร้อย ชีวิตนะคะ ร่วมรำบวงสรวงในงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่อำเภอโคกโพชัยของดีเมืองชัยวานค่ะ ที่หอประชุมอำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นมีการจัดงานประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนายคริศเพชรสูงเนินนายอำเภอโคกโพชัยกล่าวว่าการจัดงานนี้นะคะเป็นครั้งแรกค่ะโดยมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารสถานศึกษากำนันผู้ใหญ่บ้านกลุ่มองค์กรต่างๆตลอดจนพ่อค้าประชาชนในพื้นที่มาร่วมงานเป็นจำนวนมากค่ะ
เป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามนะคะ จัดหาทุนสนับสนุนกองบุญบรรเทาทุกข์อำเภอโคกโพชัย กองทุนถนนสายบุญอำเภอโคกโพชัย ภายใต้การดำเนินโครงการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ตลอดจนส่งเสริมอาชีพโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายครัวเรือน รวมทั้งสร้างความรักความสามัคคีของชาวโคกโพชัยกิจกรรมในงานนะคะ เขามีการแสดงจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากกลุ่มอาชีพต่างๆ มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมโปงลางของนักเรียนโคกโพชัย มีพิธีรำบวงสรวง โอ้โห นี่เลยค่ะ เหลืองอร่ามสวยงามนะคะ ซึ่งมีนางรำกว่า สามร้อย ชีวิตจากทุกหมู่บ้านมาร่วมรำบวงสรวงค่ะ เราไปฟังเสียงของนายอำเภอโคกโพชัยกันค่ะ
บุญกุ้มข้าวใหญ่ของอำเภอโคกโพชัยในครั้งนี้นะครับ ก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีอันดีของชาวโคกโพชัยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นการรายได้ส่วนหนึ่งจะเป็นการบรรเทาทุกข์ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้เดือดร้อนของชาวโคกโพชัยนะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกครับของอำเภอนะครับ โดยไม่ได้ใช้งบประมาณทางราชการก็เป็นการร่วมจิตร่วมใจสร้างความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องชาวโคกโพชัยของเราครับของเรานะครับก็ได้มีสินค้าโอท็อปมานะครับ ก็ซึ่งมีจะมีเสื่อกกสานนะครับทำเป็นกระเป๋านะครับอีกนั้นก็มีสมุนไพร ดองเหล้านะครับ แล้วก็มีอีกมีพืชผักหลาย ๆ อย่างนะครับ
อือหือ
ค่ะ ก็ไปเที่ยวชมกันได้
ค่ะ
ที่อำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นนะคะ สีเหลืองสวยงามมากๆเมื่อสักครู่
ค่ะและที่สำคัญเสื้อท่านนายอำเภอสวยมากค่ะ
อ่า